กูเป็น mark เสร็จแล้ว ปลอดภัยหายห่วงครับผม โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่เขาแม่งกดอะไรผมวะ แม่งมาจ้องหน้ากันคอมเมมเลย พี่ พี่ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลย พี่มาจ้องหน้าผมทำไมพี่ อ่าโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมา test เกม PUBG นะครับ ระหว่าง i สาม แปดหนึ่งศูนย์ กับ Pentium Gold ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ว่าเลือกอะไรดีครับ เอามาเล่นเกมเนี่ยมันจะเห็นความต่างกันแค่ไหนครับ กับการปรับตั้งค่า medium นะครับผม โอเค ไม่ลงตัวสองสามคนจะรอดไหมเนี่ย ชิงฆ่ามันก่อนดีวะครับ ชิงฆ่ามันก่อนดีวะ บุกแม่งเลย นี่ใช่ไหม เรียบร้อย ไหน ใครมาลงมาอีกวะ เฮ้ย นี่มันถิ่นของข้านี่มันลงได้ไงวะ คนมันจะ benchmark อยู่เว้ย เออ นี่เปล่าวะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เมืองนี้เป็นเมืองของผมครับ อ่า หมดเสี้ยนน้ำครับ หมดเสี้ยนน้ำ โอ้โห เอ้ย ยิงซ้ำยิงซ้ำ โอเคครับ กูเป็น mark ได้แล้ว ปลอดภัยหายห่วงครับผม โอ๊ย กูว่าแล้ว <laughs> แม่งไง จริงๆด้วย อื้อหือหัวร้อน หัวร้อนเดือดปุดๆเลย ครับผมแล้วก็ลองเอา i สาม แปดหนึ่งศูนย์ กับ Pentium G ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย ลองเอามาเปรียบเทียบกับเกม PUBG ดูนะครับ พอมาเทียบแล้ว เอ้ย แม่ง มันเห็นความต่างนะ ตัวเลขมันห่างกันประมาณ ห้าถึงแปด เฟรมได้อยู่เนาะ ก็ถ้าถามว่า เอ้ย ถ้าเราไม่เปิดโปรแกรมวัดเนี่ย เราน่าจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับว่า เอ้ย อะไรเป็น i สาม อะไรเป็น Pentium นะครับ เออ แต่ถ้าเลือกเป็น i สาม มันก็จะดีมาหน่อยนะ เพราะว่าการเข้ารหัสต่างๆเนี่ย มันจะดีกว่าตัว Pentium นะครับ รองรับการตัดต่อวิดีโอ รองรับการสตรีมมิ่งได้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ดูดิ frame rate ก็ห่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะ i สาม นะครับ ก็รองรับการใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับ ถ้ามีงบก็ขยับเป็น i สาม ก็ได้สำหรับการตัดต่อการสตรีมมิ่ง การ cast เกม i สาม ก็จะทำได้ดีกว่าตัว Pentium นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ